ดูโฆษณา สามสิบ วิเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ เจ็ดสิบหก Action เธอไม่มีบทแล้ว เรารู้ได้ไงว่าจะต้องเล่นยังไงต่อ แต่เธอแสดงออกมาอย่างมั่นใจขนาดนี้ คนที่ไม่รู้จะต้องคิดว่าเธอออกแบบเพิ่มเติม ไม่นะ ฉันจะแพ้ไม่ได้ ก็คุณหลอกเขาก่อนนี่คะ ฉันแค่บอกตัวตนที่แท้จริงของคุณ ให้เขารู้ แล้วทำไมล่ะ ฉันแค่หวังดีกับเขา อ๋อ นี่เป็นฉากหลังจากที่คู่หมั้นของลู่หลานจือ เปิดเผยตัวจริงของคุณผีเสื้อ อยู่ท่ามกลางนักแสดง ผู้หญิงผู้ขมขื่นก็ต้องแสดงออกมาอย่างขมขื่นอยู่แล้ว เธอไม่พูดอะไรสักคำ แต่กลับแสดงออกมาได้อย่างดี การแสดงจากนักแสดงชั้นนำ เธอ เธอชนะ ดีมาก ไปบอกเขาด้วยนะ ว่าฉันไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาพูดกับฉัน คัด ว้าว สุดยอดจริงๆเลยอ้านี่เป็นการแสดงที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ นี่คือราชินีแห่งวงการทั้งสองเหรอเนี่ย ว้าวยอดเยี่ยมไปเลย ได้ทำงานในกองถ่ายนี้ถือว่าเจ๋งสุดแล้ว แต่ว่าชูเหยียนแสดงได้ดีกว่า เล่นเป็นผีเสื้อในเรื่องรักอันขมขื่นได้ดีมากเลยค่ะ <laughs> ชูเหยียนแสดงได้ดีมาก ด้นสดบทของคุณสุดยอดมาก ขอบคุณนะคะเราแบบทุกคนเหมือนกันค่ะ คุณฉิงไม่เป็นอะไรนะคะ <laughs> ก็ช่วยไม่ได้ล่ะนะสวยฉิง เธอประเมินฉันต่ำไป ฉันอยากจะคุยเรื่องบทในฉากต่อไปกับคุณหน่อยค่ะ ฉันมีไอเดียจะเสนอ ได้เลย ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกัน ชูเหยียน งั้นเราไปพักก่อนเถอะค่ะ คุณคุกเข่ามาตั้งหลายครั้งแล้ว ระวังเข่าจะช้ำหมดนะคะ ไปเถอะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เยเสวยฉิงนี่ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะฉันน่ะฉลาด คงโดนยายนั่นเล่นงานไปแล้ว แต่คนอย่างชูเหยียนน่ะ เป็นใครกันนะ ทิกแบบนี้น่ะ ฉันเจอมาเยอะแล้วล่ะ <laughs> ใครกันน่ะ ชาหลาหลิงราชานักแสดงตอนที่เจ็ดสิบเจ็ด เอ๊ะผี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 หลอกอย่าเข้ามานะ เออหรือหรือหรือนี่จะเป็นฉากฆาตกรรม เออหรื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 อว่าวิญญาณอาฆาตมาหาตัวตายตัวแทนกันนะ ถ้ายังถ้าถ้ายังไม่ออกมาฉัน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 จะลงมือแล้วนะ เออเฮ้ยศพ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 หรือเปล่า มีศพอยู่ในห้องแต่งตัวค่ะ เฮ้ย ยังอุ่นๆ เขายังไม่ตาย ทำไมถึงมีคนเป็นลมอยู่ในนี้ล่ะ เฮ้ย ตื่นได้แล้ว อย่ามาทำเป็นนอนหลับนะเฟ้ย ถ้ายังไม่ตื่นฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะ เออหิวจัง พี่เปลี่ยนเสื้อเสร็จหรือยังคะ ไปกินข้าวกันเถอะ ไม่ได้นะ ถ้าโมโม่เห็นฉันอยู่กับผู้ชายร่างเปลือยในห้องสองต่อสองจะว่ายังไงล่ะ หรือฉันจะบอกให้เธอแจ้งตำรวจ เพราะเขาไม่ใส่เสื้อผ้ากันนะ เออโมโม่ไปรอฉันที่รถก่อนนะ โอเคค่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ ฉันช่วยได้แค่นี้แหละนะ นายต้องจัดการตัวเองแล้วล่ะ นี่ นี่มันขนมปังหรือ กล้าทำอย่างนี้กับข้าได้ยังไง นายท่าน แผนของคุณเป็นยังไงบ้างคะ มู่หนิง เธอเห็นผู้หญิงที่เอาขนมปังแขวนคอฉันไหม เอ้ย น่าสนใจดีนี่
ชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ เจ็ดสิบแปด ระเนระนาด ฉันซื้อของไปเยอะขนาดนั้นเลยหรือ หยินชวน ทำไมกล่องวัสดุถึงเยอะขนาดนี้ ว้าว นี่คือการช็อปออนไลน์ที่เขาว่ากัน ส่งเร็วทันใจ ช่างเป็นนกที่เร็วที่สวรรค์ส่งมา ดาบของข้า เฮ้ย สามวันก่อน อาเหยียนนี่มันคืออะไรเหรอ เอ่อ ช็อปของออนไลน์น่ะ คนโบราณอย่างนายคงไม่รู้จักสินะ ก็คือ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งซื้อได้ ว้าว นายก็แค่ลงทะเบียนแล้วก็ใส่ที่อยู่ โอ้โห กลางดึก อาวุธพิเศษ ว้าว ตอนนี้ อาเหยียน พวกนี้คืออาวุธพิเศษยังไงล่ะ โอ้ เท่ชะมัด เอ๊ะ เอ๊ะ อาเหยียนทำไมร้านพวกนี้ขายของปลอมล่ะ นายก็เขียนวิจารณ์ได้นะ ผมซื้ออาวุธจากร้านคุณ แต่คุณขายของปลอม มันไม่ได้ทำจากเหล็กแท้แม้แต่น้อย พวกเจ้าหลอกลวง ไม่น่าสอนเขาเลยจริงๆ ซื่อบื้อเอ้ย ของพวกนี้คงต้องยกให้กองถ่ายแล้วล่ะ ไม่ได้นะอาเหยียน เราเก็บไว้แต่ที่บ้านก็ได้นี่นา วันต่อมาที่กองถ่าย เชิญทั้งสองท่านทางนี้เลยครับ ฉันร้อนนะคะ ผ้าขนหนูครับ เอ่อ ฉันหิวน้ำไม่เป็นหรือยังไงอะฮะ เออ นี่ครับ น้ำคุณฉุยฉิง น้ำ เออ ครับ น้ำครับคุณฉูฉู เออ เช็ดเหงื่อหน่อยนะครับ คุณเสวยฉิง เออ ผู้กำกับเตรียมกาแฟให้ทุกคนนะคะ มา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 รับกันสิ ลำบากขนาดนี้ เอ่อ ยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมคะ เอานี่ไปสิ เสแสร้งอะไรขนาดนั้น ฉันไม่กินกาแฟเหมือนกันค่ะ ทำไมแค่กาแฟในกองไม่พอแจก นายไปซื้อมาสักร้อยแก้วสิ ฉันจะจ่ายเงินเอง ทางนี้ยังมีเหลืออีกแก้ว ทางนี้ค่ะ เออ เสี่ยฉิง เธอไม่ดื่มกาแฟนี่นาฉันขอแล้วกันนะ ฉันก็อยากจะกินขึ้นมาแล้วล่ะสิ เราจะทำไมล่ะ ได้ถ้างั้นใครสวยกว่าก็ได้แก้วนี้ไปแล้วกันนะ <laughs> ได้ยินว่าเสี่ยฉิงกับฉู่เหยียนทะเลาะกันเพราะกาแฟแก้วเดียวเหรอฮะ เร็วเข้า เห็นว่าเธอจะโหวตว่าใครสวยกว่ากัน เหลือเชื่อ ว้าว ไปซื้อกาแฟมาอีกร้อยแก้ว ถ้ากินไม่หมดแล้วก็ คอยดู ตกดึก
คลิปนี้นะคะ เอาไปเลย สาม ตอนจุกๆนะคะ ก็วันนี้น้องหยินชวนของเรานะคะ ก็ได้สั่งของออนไลน์มานะคะ คือน้องแบบใส่ซื่อมาก ไม่รู้ว่าแบบ เอ่อ ของในออนไลน์อ่ะ คือถึงเขาบอกว่าเป็นอาวุธวิเศษอะไรประมาณเนี้ย แต่มันไม่ใช่ของจริงนะคะ มันเป็นของก๊อปของเลียนแบบอะไรอย่างงี้นะคะ มันจะมีใครขายของวิเศษจริงๆป่ะ แบบของจากโดเรมอน <laughs> ไม่น่าจะมีนะคะ